ตลอดกาล
จริงเหรอมันคือเหล้าใช่ไหม
ไม่ใช่
นึกว่าเหล้านะ
มันไม่พอ
มีของจะนำเสนอนะ
นี่พัดลมอันนี้เลย
เอ้า โอ้นี่ที่เขากำลังฮิตเลยนี่เอ้านี่
ใช่ ขายแค่350ไปซื้อใหม่500 700 มือหนึ่งด้วย
อันนี้ใช่ไหม นี่ผมเห็นดาราอินฟลูเอนเซอร์เขาใช้กันนะฮะ
แล้วก็จะมี power bank อีกตัวหนึ่ง
น่าสนใจนะ
พับครึ่งก็พอแล้วมั้ง
350
250ค่ะลองสวมได้เลยนะคะ
นี่ฮะ ยังไม่หมดนะฮะร้านนี้ร้านเดียวผมก็อยู่ประมาณหลายนาทีแล้ว นี่ฮะเป็นพัดลมนะ ใครสนใจนะครับก็มาที่นี่ได้นะครับที่ตลาดทนายโสนะฮะมาอีกแล้วสีเหลืองๆนี่คืออะไรครับเนี่ย
เป็น power bank ค่ะ
เป็น power bank เท่าไหร่
ใช้ดีมาก
อันนี้เท่าไหร่ นี่ โอ้อันนี้สวยอยู่นะอันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
อันนี้300ค่ะ
300 บาทนะ จะมาที่นี่ทุกอาทิตย์ไหม